ศรีริต้าอวดภาพหวานบอกรักสามีชาวเน็ตแซวเบบี๋ต้องมาอีกคนแล้ว ก็ได้ทยอยออกมาโพสต์ภาพครอบครัวแบบพร้อมหน้าพร้อมตาอยู่บ่อยครั้งสำหรับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงกรณ์ณรงค์เดชและศรีริต้าเจนเซ่นหลังจากได้ให้กำเนิดทายาทคนแรกลูกชายสุดน่ารักน่าเอ็นดู โดยตั้งชื่อว่าน้องกวินเด็กชายอัศวินเจนเซ่นณรงค์เดชโดยทางครอบครัวพ่อแม่ลูกได้จัดทริปพาน้องกวินทายาทหมื่นล้านบินไปบ้านที่ภูเก็ตเจอทะเลครั้งแรกในชีวิต ซึ่งทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็จะแฮปปี้ไม่เบา เพราะล่าสุดศรีริต้าเจนเซ่นได้ปล่อยภาพคู่สุดหวานดูแล้วเขินแทน แถมยังใจละลายไปกับความสวยละมุนของคุณแม่ ซึ่งแต่ละภาพที่ศรีริต้าเจนเซ่นโพสต์ไปนั้นดูสวีทหวานสุดๆทำเอาชาวเน็ตเห็นอินไปตามๆกันแถมแห่แซวว่าต้องมีน้องให้เป็นเพื่อนกับน้องกวิน แล้วบวกกับแคปชั่นบอกรักสามีเป็นภาษาอังกฤษ ฉันแค่อยากทำให้เธอมีความสุข เพราะเธอคือเหตุผลที่ทำให้ฉันมีความสุข คนเดียวของฉันเท่านั้น ขอขอบคุณภาพ IG ศรีริต้าเจนเซ่นภาพและแหล่งข้อมูลข่าวคมชัดลึกออนไลน์ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ